ตึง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 อ่าสวัสดีครับผม อีกแล้วอีกเส้นเคย ไป เดี๋ยวเราจะไปกระท่อม ท่อมนี่แหละ อ่า ไป มันคงถึงเวลาของเราแล้ว มาลุ้นกัน นะฮะ มาลุ้นกันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง นี่ผมจะตรวจแล้ว อ้าว ไปในเดี๋ยว มาลุ้นกันครับ นี่จะเป็นรอบที่ หนึ่งสองสาม นี่เป็นรอบที่สี่ของผมครับ ที่ผมตรวจ ก็ไม่เจอครับ นี่แย่จมูก เอา วิธีตรวจนะครับ แกะ นี่ออกมา เสียบไปในกล่อง ตัวนี้ เสียบไว้ น้ำยาอะไรก็ไม่รู้ เอาไปใส่ในนี้ บิดออกเลย นะฮะ ถ้าตรวจไม่เจอรอบนี้ผมก็กลับบ้านครับ เพราะอยู่คนเดียวมันเหงานะฮะ บีบบีบ ปิดฝา ปิดไว้ มาแย่จมูกกัน เดี๋ยว นี่จะเป็นเครื่องตรวจครับ นี่เครื่องตรวจ กันชื้น <coughs> โอ้ย จะหมูหรือจะจ่า มาดูกันครับ อ๋อ สองขา อ๋อ นี่แย่มันถึงนี่ครับ โอ้ ตายตายตาย เดี๋ยวออกมาก่อน เอาเข้าไปครับ แล้วก็ ขยี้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  เนี่ยเขาบอกผมงี้นะให้เอาไปปุ๊บแล้วก็ขยี้ลง ขยี้ให้น้ำมูกมันออก ขยี้ไป ไม่ต้องขยี้นานก็ได้ครับ เดี๋ยวเราก็จะรู้ผลวันนี้แหละ ตอนนี้แหละ ไม่ต้องวันนี้หรอกตอนนี้เลย นี่เก็บไว้ ในซองเหมือนเดิมนะฮะ ผมไม่เคยทำคลิปแบบนี้นะ นี่ที่ตรวจครับ หยดหยดลงไปในนี้ ผมจะบอก เพื่อความชัวร์ เขย่าเขย่าเขย่า เออเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกัน <laughs> โอ้ติดขึ้นมายากเลย อืม มาลุ้นนะ ผมก็ลุ้นใช่ไหมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำใจ <coughs> เสียงเริ่ม <laughs> เสียงผมเริ่มเปลี่ยนแล้วอืม มาลุ้นกันครับ เฮ้ยไม่ต้องแกะ ได้หยอดเลยครับมามามา หยอดให้ดู โอ้ ไป ถึง โอ้ขอขออภัยครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดู มามามา ติดไม่ติดก็เดี๋ยวรู้ครับ ถ้าไม่ติดนี่จะขึ้นขีดเดียวนะ ขึ้นแค่ขีดเดียว ฮึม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  จะมาสองขีดจางๆไม่ได้นะ เอ้ย อ่า ขีดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย ไอ้ที่ตรวจตัวนี้มัน ยังไง มันต้องรอขนาดไหน ผมว่าน่าจะรอไม่นานนะ เพราะมันวิ่งขึ้นแล้ว อันไหนวะ ไม่ขึ้นนะ ทุกคน เนี่ย ตรวจให้เห็นเลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมตรวจให้เห็นเลย แต่ผมก็ไม่มีอาการอะไรนะ ผมก็ใช้ยี่ห้ออะไรเนี่ยแหละ เอช ไอ วี โอ้ ไม่ใช่ เอช ไอ พี อะไรไม่รู้ <laughs> อ่านว่าอะไร ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก นี่แหละครับ ยี่ห้อนี้ผมซื้อมาตรวจสองอัน <laughs> เป็นจังได เอฟ ซี อ่า คนรอบข้างผมก็ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะวันนี้ผม บ่ติด เดี๋ยวรอก็ได้เนี่ย เขาให้รอประมาณเท่าไหร่ อีก กี่นาทียังไง ผมตรวจละ ผมตรวจไออันก่อนอะ ก็รอนานมันก็ขึ้นแค่นี้แหละ เมื่อกี้ผมจิ้มไปเนี่ย เดี๋ยวหาว่านะ จิ้มไปถึงเนี่ย ที่เขาขีดไว้อะไหนวะ เห็นไหม เนี่ยมันมีบักขีดอยู่ตรงเนี้ย เออ นี่แหละ จิ้มไปถึงเนี่ย จนถึงลูกตา เออ แค่นั้นแหละ เพราะ จิ้มแรกๆมัน คนจิ้มแรกๆมันอาจจะเจ็บหน่อยครับ ถ้าจิ้มไป สามสี่ ทีเรื่อยๆ จิ้มทุกวันมันก็จะรูหลวม รูโบ ก็จะจิ้มง่ายหน่อย ถ้าคนเคยตรวจประจำอะ ตรวจวันละสามสี่ทีอะไร สองทีตรวจสองวันตรวจทีอะไรเงี้ย เพราะว่าแรกๆอะมันเจ็บนะ แต่ถ้าถ้าได้ตรวจ ซื้อมาตรวจเรื่อยๆอะ มันก็เข้าได้ลึกครับ เพราะรูมันหลวมแล้ว เก็บ นี่อันนี้อันนี้เก็บ สรุปว่าผมไม่ติดนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับผม โอ้ใครมาเปิดเพลงนะนี่วะผู้ใหญ่บ้านแถวนี้เปิดเพลงได้สุดจัดเลย <laughs> ประกาศอะไรเนี่ย อ้าวไอแซมที่อยู่สวนกลับบ้านได้เขาจะประกาศอย่างนี้แหละ ไปทุกคน ผมปลอดภัยดีเดี๋ยวนะเอาออกมาดูดีกว่าเผื่อมันขึ้นเนาะ เอาผมจะเอาวางไว้นี่แหละ เพื่อแบบ อยู่ดีๆอาจจะขึ้นแบบสองขีดอะไรเงี้ย แล้วเราไม่เห็น เพื่อความชัวร์ครับเอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมนะฮะไม่ติดครับ